กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมี่ยม พลัส กศน.ตำบลนาทอน เป็นหน่วยจัดการศึกษาตลอดชีวิตชุมชน ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ บ้านวังตง ตำบลนาทอน อำเภอทุ่งหว้า จังหวัดสตูล ภายใต้การบริหารงานโดย นายอาดัม ลิงาลา ผู้อำนวยการศูนย์ กศน.อำเภอทุ่งหว้า ขับเคลื่อนงานระดับตำบล โดยนางวิชุตา เกษม ครู กศน.ตำบลนาทอน นางนิสานาถ หยีปอง ครูอาสา และการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ในการดำเนินงานตามนโยบาย กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมี่ยม พลัส Good Teacher ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ มีการบริหารจัดการข้อมูลพื้นฐานในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ทั้งข้อมูลด้านสถานที่ตั้ง ข้อมูลบุคลากร ลิงก์เว็บไซต์ กศน.ตำบลนาทอน ลิงก์แฟนเพจเฟซบุ๊ก กศน.ตำบลนาทอน และศูนย์การศึกษาตลอดชีวิตชุมชนตำบลนาทอน ที่จัดทำขึ้นเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับประชาชนทั่วไป และประชาสัมพันธ์ช่อง ยูทูบ กศน.ตำบลนาทอน Channel มีข้อมูลด้านสาธารณูปโภคต่างๆ จำนวนสื่อ ผู้รับบริการ คณะกรรมการ กศน.ตำบล เครือข่ายที่ร่วมสนับสนุนและจัดกิจกรรม แผนงานโครงการ และรายงานผลการดำเนินงานที่เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ สอง ร่วมกับภาคีเครือข่าย ลงพื้นที่สำรวจข้อมูล วิเคราะห์ และร่วมวางแผนจัดกิจกรรม เน้นการฝึกปฏิบัติและลงมือทำ เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์กับกลุ่มเป้าหมาย และนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง และรายงานผลในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนนักศึกษา หกสิบแปด คน จัดกระบวนการเรียนรู้ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้เทคนิค Learning by Doing เรียนรู้ผ่านการลงมือทำ มีนักศึกษาคาดว่าจะจบ สิบสี่ คน เข้าสอบ เอเน็ต สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละแปดสิบหก
สวัสดีค่ะ นางสาวอรุณีเกาะกลางนะคะ เป็นนักศึกษากศนตำบลนาทอนนะคะ จบการศึกษาปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คิดว่าจะไปศึกษาต่อระดับปริญญานะคะ ที่วิทยาลัยชุมชนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินการได้ร้อยละ หกสิบแปดจุดเจ็ดห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ดำเนินการได้ร้อยละ แปดสิบห้าจุดสองเก้า มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สอง ขึ้นไป เฉพาะรายวิชาบังคับ รวมสองภาคเรียน เฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ สี่สิบสี่จุดเจ็ดแปด มีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเกินกว่าค่าเป้าหมายทั้ง สี่ กิจกรรม มีการติดตามผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้ มีผลการดำเนินงานร้อยละหนึ่งร้อย
อ๋อพันพันคือมั่งจ้าที่ว่าเรียนจบเอ่อหลักสูตรเย็บ กระเป๋าผ้าบาติกอะไรวันตอน โอ้นี่ชิ้นงานในครูก็เลย นี่ชิ้นงาน โอ้นี่เย็บได้เลยอันนี้ทำขายได้อะไรแบบนี้
มีจำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยเกินกว่าเป้าหมายทั้ง ห้า กิจกรรม ดำเนินการจัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เช่น อ่านพาเพลิน หนูน้อยนักอ่าน อ่านสร้างอาชีพ ดำเนินการได้ หก กิจกรรม มีการติดตามผู้รับบริการนำความรู้ไปใช้ที่ประสบความสำเร็จ
ยาสิริค่ะ
วันนี้มาใช้บริการที่บ้านหนังสือบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ
แล้วมาค้นคว้าเรื่องอะไรบ้างคะ
เรื่องหนังสือที่เกี่ยวกับภาษาค่ะ เพราะว่าเพราะว่าเป็นตัวตัวเองเป็นคนชอบเรียนภาษา
ภาษา แนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษให้ให้คุณครูฟัง
ค่ะ My name is Kanchana Malaya Siri. My nickname is Kita. I am sixteen years old. I study at Kamphaeng Phiat School.
ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชนในการส่งเสริมกลุ่มบ้านปาล์มบาติก ให้มีความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจและเป็นต้นแบบ คำตอบอยู่ที่ตำบล Good Place Best Check In กศน.ตำบลนาทอน เป็นศูนย์การเรียนรู้ตลอดชีวิตชุมชน ให้บริการประชาชนอย่างเป็นมิตร และมีสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการจัดแสดงข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน จัดการเรียนรู้โดยเน้นเทคโนโลยี ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่าน คิว อาร์ Code และเป็นจุดเช็คอิน ด้านการส่งเสริมอาชีพสู่การค้าออนไลน์ Good Activity จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพ โดยการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดกิจกรรมต่างๆ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน พัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยีให้กับนักศึกษา โดยการเรียนรู้ผ่าน Google Classroom Facebook สตูลเลิร์นเน็ต คิว อาร์ Code และผลงานการวิจัยชั้นเรียน พัฒนาพฤติกรรมการกล้าแสดงออกของนักศึกษาผ่านการไลฟ์ขายออนไลน์ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับสถานศึกษา ครู กศน.ตำบลนาทอน มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ รางวัลที่สอง ประเภทครู กศน.ตำบลดีเด่นระดับภาคใต้ รางวัลรองชนะเลิศลำดับที่สอง ระดับประเทศ ไซโชว์ รางวัลชมเชยระดับประเทศ โครงงานการทำกระดาษจากเยื่อคลุ้ม รางวัลครูดีศรีสตูล ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งเสริมอาชีพ กลุ่มบ้านปาล์มบาติก ได้รับรางวัลพระราชทานลายผ้า ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ส่งเสริมกลุ่มอาชีพจักสานต้นคลุ้ม ได้รับรางวัลระดับประเทศ แม่บ้านเกษตรกรดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Good Partnership ภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน ส่งเสริม จัดการศึกษาตลอดชีวิต ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมสนับสนุนการดำเนินงาน ร่วมนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดกิจกรรม ทำให้ กศน.ตำบลนาทอน มีเครือข่ายที่เข้มแข็ง และมีผลงานที่โดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ Good Innovation กศน.ตำบลนาทอน จัดการศึกษาโดยเน้นพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยีให้กับกลุ่มเป้าหมาย การเรียนรู้ผ่าน Google Classroom Facebook สตูลเลิร์นเน็ต คิว อาร์ Code เทคโนโลยีเพื่อการสืบค้น ทำให้นักศึกษามีสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย และสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา มีนวัตกรรมในการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ส่งเสริมการขายผ่าน โอ โอ ซี ซี กศน.อำเภอทุ่งหว้า การไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊ก นำเสนอเรื่องราวความเป็นมาของผลิตภัณฑ์ สินค้า ทำให้กลุ่มอาชีพมียอดขายเพิ่มมากขึ้น มีนวัตกรรมในการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ส่งเสริมการอ่านผ่าน คิว อาร์ Code คิว อาร์ Code ลิงก์ข้อมูลคลังความรู้ภูมิปัญญา ข้อมูลข่าวสารน่ารู้ ทำให้ผู้รับบริการสามารถเข้าถึงความรู้ได้มากขึ้น แนวทางในการพัฒนานวัตกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับประชาชนทุกช่วงวัย จัดการศึกษาตลอดชีวิต ส่งเสริมการอ่าน เชื่อมโยงองค์ความรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ พัฒนาอาชีพ พัฒนาทักษะชีวิต สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ณ ลานกิจกรรม รักอ่านคาเฟ่ เป็นจุดเช็คอิน กศน.ตำบลมีชีวิต ขอบคุณค่ะ